ตะกร้าปลาหน่อยได้เลยจ้ะ นี่ไงตะกร้าปลากดสิ กดเลยไป นี่ตะกร้าปลาโอเคมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่มาปลาอินทรี เดี๋ยวจะกินข้าวนะ ให้สิบนาทีเท่านั้น ไป ปลาอินทรีให้สิบนาทีไป ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมรับประทาน ปลาอินทรีแดดเดียวเอาไปเลยสี่ชิ้นเอาไปเลยสี่ชิ้นค่ะสี่ร้อยกรัมสามเก้าเก้าสี่ชิ้นใหญ่ๆเอาไปเลยสี่ชิ้นใหญ่ๆสนใจกดตะกร้าเลยค่ะคุณพี่ที่บอกอู้หกคนกำลังสั่งซื้อว้ายเลิศ แม่มาคนละบ้านแม่ แม่คนละบ้านค่ะแม่กดเลยปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่มามื้อเย็นต้องเข้าพวกแม่แม่ละ แม่แม่ขามื้อเย็นต้องเข้าแล้วค่ะมาปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่แม่อ่ะหนูปักให้แล้วนะจ๊ะแม่ ขึ้นฮอตหกคนเลยอ่ะเออเลิศ แม่ใครซื้อแล้วพิมพ์มาอุ้ยสามคนกำลังสั่งซื้อแม่เลิศ แม่จิ้มตะกร้าให้หนูหน่อย แม่จิ้มตะกร้าให้หนูหน่อยแม่จิ้มตะกร้าให้หนูหน่อยกดตะกร้าเลย เมื่อกี้ผมส่งของให้พี่อยู่ขอบคุณนะคะได้รับและ cleansing เรียบร้อยขอบพระคุณมากได้รับ cleansing แล้วค่ะเดี๋ยวจะ clean หน้าเนี่ย ไปไปอุ้ยหนึ่งคำสั่งซื้อมาแล้วแม่คุณมีคำสั่งซื้อใหม่มาแล้วหนึ่งบ้านเก็บได้สองอาทิตย์อยู่ในตู้เย็นไม่เน่าไม่เสียค่ะ มีลูกค้าขอตะกร้าเราจัดให้ทันทีมีลูกค้าขอตะกร้าไงเมื่อกี้ ขอตะกร้าแล้วก็ตะกร้าขึ้นให้ทันทีไปแม่ ช่วยหนูหน่อยไปขอคนละบ้านเท่านั้นแม่ไปไม่ไม่ไม่ลำบากยากเย็นนะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จพร้อมทาน อยู่ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์เลยไม่เน่าไม่เสียนะจ๊ะ อยู่ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์ไม่เน่าไม่เสียจ้าปลาฉ่ำๆปลาฉ่ำๆคือปลาแพรรี่นะคะสวัสดีหนึ่งพันห้าร้อยคน ไป นี่ไป ปลาตะกร้าให้แล้วค่ะหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะปลาชิ้นใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าแม่ค้าเลยค่ะ ปลาอินทรีชิ้นใหญ่เท่าหน้าแม่ค้าเลย ตรงปกไม่จกตาแน่นอนปลาอินทรีแพรรี่ค่ะแม่จิ้มตะกร้าเลย นะคะเอออยู่ไกลเกินไม่มีบุญปาก แม่ปะ โอ้ลูกค้าอยู่แถวถึงเกาหลีอะสั่งปลาสั่งกุ้งแห้งมีพี่คนหนึ่งน่ารักมากอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่สั่งทั้งปลาสั่งปลาสั่งกุ้งแห้งสั่งกาแฟ <laughs> งง เขาให้ผัวเขาสั่งให้นางอยู่เกาหลีนางไปทำงานที่เกาหลีแต่นางอยากกินปลาแพรรี่ นางก็หาวิธีซื้อจนได้ว้ายคำ ตะกร้าที่สองมาแล้วค่ะแม่ขึ้นฮอตยี่สิบแล้วแม่ขึ้นฮอตยี่สิบแล้ว คนสวยต้องกินปลาแพรรี่เท่านั้นค่ะคนสวยๆเขากินปลาแพรรี่กัน คนสวยๆเขาทานปลาแพรรี่กันค่ะ จบ สามคนกำลังสั่งซื้อเออมา แม่มันเลิศ มันเลิศมันเก๋อะปักหมุดแล้วค่ะแม่จิ้มตะกร้าเลย แม่แม่จิ้มจิ้มเลยค่ะแม่จิ้ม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 ปลาอร่อยมากจัดไปสามแพ็คไว้ขอบคุณค่ะ จัดไปแล้วสามแพ็คขอบคุณค่ะ แม่ส่งแบบแช่เย็นได้ไหมมันมันส่งอะมันส่งได้แต่ลูกค้าสู้ราคาส่งปะล่ะ ส่งได้แช่เย็นอะส่งสู้ราคาส่งเหรอ เหมือนซื้อปลาแพ็คเดียวค่าส่งร้อยกว่าบาทไปซื้อที่ตลาดกินดีกว่า อันนี้ขายแบบจริงใจเลยขนาดขนาดส่งธรรมดาคนยังบ่นว่าแพงถ้าส่งแบบห้องเย็นก็บวกราคาไปอีกจบ จบเลยสั่งแล้วค่ะรอชิม ไป ว้ายมีคนสั่งเยอะว้ายคำสั่งซื้อเข้าไม่หยุด ว้าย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 แม่คำสั่งซื้อเข้าไม่หยุดสวัสดีพันแปดร้อยคนค่ะมาเร็ว เออลูกค้าก็แปลกเนาะนึกอยากกินก็สั่งกันเนาะ เมื่อกี้ดิฉันว่าจะไม่ได้ขายของนะดิฉันว่าจะมานั่งกินข้าวสักแป๊บหนึ่ง อืม เราเคลมให้นะ เราเคลมให้นะ ถ้าถ้าสินค้าบวมเบิมกินไม่ได้เคลมให้ทุกกรณีนะ เคลมให้ ขอเคลมได้เลยแอดมินดูแลถ้าแอดมินไม่ดูแลแจ้งมาเดี๋ยวจัดการให้อร่อยจริงอร่อยจังสามคำสั่งซื้อมาแล้วค่ะ โอ้ยตายแล้ว ทำไมคำสั่งซื้อเข้ารัวมากงง แม่จิ้มเลยจิ้มตะกร้าเลย แป๊บหนึ่งนะคะข้าวมาส่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคำสั่งซื้อเลยแม่ไปช่วยกันเร็ว ส่งไหนค่ะขอบคุณค่ะ วางวางตัวนี้ได้ค่ะเอาตัวนี้จะหาทำ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยทุกคนเร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนกินข้าวด้วยกันแล้ว พนักงานเอา ผัดไอ้นี่มาส่ง หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยท้องโล่งๆกินข้าวก่อนเดี๋ยวมีธุระงานตอนกลางคืน ไปค่ะทุกคนจ๋าไปอินซีเด็ดเดียวจ้า ไป ไปไปสั่งแล้วน้องฟอร์ดบอกต้องใช้เงินสร้างเรือนหอ พี่สร้างจริงงวดแรกล้านสี่ ต้องหาเงินล้านสี่ให้ทันวันที่ หาเงินล้านสี่ให้ทันวันที่สามสิบมีนาเพราะว่าจะต้องจ่ายเงิน แม่ถ้าแม่รักหนูแม่ก็ต้องช่วยซื้อปลาแพรรี่นะ หนึ่งพันแปดร้อยท่านเอ็นดูหนูหรือเปล่า เอ็นดูหนูรู้ไหมฮะถ้าเอ็นดูแม่ก็ช่วยปลาหนูสักคนละแพ็คแม่ก็ได้ปลาอร่อยไป กำไรสิบบาทยี่สิบบาทแม่เอ๋ยขายปลามันไม่ได้กำไรมันไม่ได้ หลักร้อยหลักพันที่ไหนกำไรหลักสิบแต่ก็ต้องขายเพราะว่าเรามันเป็นแม่ค้าอาชีพแม่ค้าค่ะ อาชีพแม่ค้ามันเหนื่อย สู้รบปรบมือ สู้รบปรบมือ กดเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่เห็นไหมขนาดจะกินข้าวยังต้องยกปลาอินทรีมาเลยอ่ะแม่ จริงไหมมันเหนื่อยนะแม่ ช่วยหนูสักคนละแพ็คเถอะหนูจะได้มีชีวิตรอด ต่อไปได้สั่งแล้วจะรู้ขอบคุณพี่ประภัสสรค่ะ เอออะไรวะ ไป ไปฟอร์ดฝึกสอนค่ะ เขาเป็นครูฝึกสอนแต่เขาจะจบแล้วแหละ เขาใกล้จบแล้วแฟนเขาใกล้จบแล้ว เขาจะได้มาอยู่ด้วยละ นะอยากให้หนูมีเงินสร้างบ้านก็ช่วยหนูหน่อย เก็บไปกำไรสิบบาทยี่สิบบาทแม่เอ๋ย คนเราอะ แต่ทำงานก็ต้อง balance เหมือนกันนะดูข่าวล่าสุดอะ แม่ค้าออนไลน์อะขยันทำงานมากสุดท้ายภูมิตก โรคที่กำลังเป็นกันเยอะที่สุดซึ่งดิฉันก็เป็นแล้วอันตรายมากก็คือโรคพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วร่างกายพัง ภูมิตกไม่เอานะดิฉันไม่เอา ต้องนอนให้อิ่มทำงานเหนื่อยได้แต่ต้องนอนให้อิ่มพักผ่อนให้พอ ไม่แบบทำงานแบบบ้าคลั่งไม่เอาทำแบบพอดีได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอาร่างกายเราเป็นเกณฑ์ ทำงานได้เหนื่อยได้แต่ต้องมีเวลาพักให้ตัวเองอย่างเต็มที่ต้องได้เที่ยวต้องได้ใช้ใช้เงินด้วยนะทำงานอย่าอย่าทำแบบโอ้โหแบบ แข่งกับคนอื่นอะแข่งกับคนอื่นเกินไป อยากรวยเร็วเกินไป อยากมีเร็วเกินไปไม่ดีนะคะอะไรที่มันสุดโต่งเกินไปสุดท้ายมัน มันจะ มันจะแย่บางคนหาเงินสุดท้ายเอาเงินไปรักษาตัวเอง ระบบร่างกายพังหมดพักผ่อนโรคที่เป็นกันเยอะนะโรคอินฟูอ่ะคือโรคพักผ่อนไม่เพียงพอดิฉันรู้เลยดิฉันรู้ตัวอันนี้รวมถึงดิฉันด้วยนะ นอนไม่เพียงพอนอนน้อยไม่ได้ค่ะอันตรายมาก อันตรายที่สุด อันตรายที่สุดหาเงินได้สุดท้าย แปดชั่วโมงค่ะหกถึงแปดชั่วโมงค่ะนอน ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไปค่ะแม่แม่จ๋า แม่ขากดหรือยังคะแม่ขากดหรือยังมาคนละบ้านค่ะแม่ แม่แม่ที่น่ารักของแพรรี่คู่ช่วยคนละบ้านหน่อยค่ะ แม่คะช่วยคนละบ้านได้ไหมคะหนึ่งพันห้าร้อยคนหนูขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์ได้ไหม ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ทอดให้เสร็จพร้อมทานค่ะแม่ไป ปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่ค่ะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทานเลยแม่ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีวันนี้สวยมากขอบคุณค่ะ กินข้าวยังจะต้องมาขายของอยู่ปลาอินทรีแพรรี่ <laughs> ปลาอินทรีแพรรี่ค่ะทอดให้เสร็จพร้อมทานค่ะแม่พันสองไป พันสองเคาะจอให้หนูด้วยไป เคาะจอให้หนูด้วยค่ะแม่จิ้มตะกร้าได้เลย แม่จิ้มตะกร้าได้เลย อืม ผู้ชายเขาก็มีงานของเขา เราก็จะไปใช้เขาเยอะไม่ได้ค่ะ เห็นใจนางลำพังแค่งานนางนางก็เหนื่อยพอแล้วสอนหนังสือ เอ็นดู นอนก็ไม่ได้ ไม่ได้พักผ่อนก็ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนไม่ได้เยอะนะสฟอร์ดอะ ตื่นเช้าทุกวัน เรายังตื่นสายได้อะไรได้ อิสลามทานได้นะคะแต่ว่าไม่มีฮาลาลแต่ว่าใช้น้ำมันพืชนะคะไม่ได้ใช้น้ำมันหมู อืม ปลานี้ตลาดบนหรือตลาดล่างครับ เป็นปลาตลาดบนค่ะเพราะว่าเคยเอาไปวางข้างล่างแล้ว นะคะ น้องหมาคาบไปกิน ก็เลยต้องขายข้างบนเคยขายข้างล่างแล้วค่ะปรากฏว่า น้องหมาคาบค่ะเพราะว่ากลิ่นมันหอมเกิน <laughs> เขาเลยต้องขายข้างบน เคยขายข้างล่างแล้วค่ะเคยวางกับพื้นแล้วสรุปมันไม่สะอาดค่ะก็เลยต้องขายข้างบน เป็นปลาอินทรีตลาดบนนะคะอืมไม่ใช่ตลาดล่างเพราะว่าเคยวางข้างล่างแล้วค่ะมันมันไม่สะอาด แล้วก็สุดท้ายก็หมาคาบค่ะ นะคะระวังไม่ไหว <laughs> ว่ากันไป มีแบ่งตลาดกันด้วยเหรอขายของอะเอออย่าไปแบ่งตลาดอย่าไปแบ่งอะไรกันเลย ใครมีเงินก็ให้เขาซื้อไปเถอะดิฉันทุกตลาดค่ะเป็นปลาทุกตลาด ลูกค้าดิฉันรับหมดยากดีมีจนขอแค่อุดหนุนเถอะ นะ สามเก้าเก้าก็ถือว่าเป็นราคากลางๆไม่ได้แพงมาก สี่ชิ้นกับปลาอินทรี สี่ชิ้นสี่ร้อยกรัมเนี่ยถือว่าก็ถือว่าแบบไม่เอาเปรียบผู้บริโภค อืม อืม อร่อย อะไรคะพระฤาษี อะไรคะพระฤาษีจ้อ พระฤาษีวันๆก็วุ่นอยู่แต่กับผู้ชายหาเงิน หาเงินซื้อผู้ชายงงมาก ก็จะกล้าค่ะ สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ แม่สวัสดีค่ะ หนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะกดแล้วจ้ะ ไม่แช่เย็นอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ปลามันสุกแล้วถ้าได้ไปยังไม่กินแนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะแม่ ได้ปลาไปแล้วถ้ายังไม่ทานแนะนำให้แช่ตู้เย็นนะสามคนกำลังกดสั่งซื้อขอบคุณค่ะ สามคนกำลังกดสั่งซื้อค่ะ กินข้าวด้วยกันไหมคะ ผัดไทย ผัดไทยผัดใจค่ะแม่มาเลย เห็นคุณแพรรี่กินดิฉันยังไม่ได้ดิฉันทานข้าวไปนะข้าวผัดแล้วก็เหมือนเมื่อกี้พอขึ้นรถไงเล่นโทรศัพท์มันละมวนท้องไปหมดเลยเนี่ย สั่งน้ำที่สตาร์บัคกินไปแก้วหนึ่งตอนรอรถตอนนี้รู้สึกแบบผะอืดผะอมมาก ท้องไส้ก็เลยเมื่อกี้ออกมาก็ขอกินข้าวก่อนดีกว่า รู้สึกแบบ ละมวนท้องอะท้องมันแบบ อืม งงมาก อืม สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะคะ น่าจะด้วย กินข้าวไม่เป็นเวลา แต่ถ้าอยู่บ้านก็เป็นเวลานะคะข้าวเช้าคือข้าวเที่ยง ข้าวเช้าคือข้าวเที่ยง ปกติก็คือข้าวเช้าคือข้าวเที่ยงค่ะ ปลาอินทรีมีสี่ชิ้นเลยนะคะแม่กดตะกร้าได้เลย แม่ปลาอินทรีให้ถึงสี่ชิ้นเลยนะ สนใจแม่กดตะกร้าเลย สี่ชิ้นจ้า เออจริงจริงเป็นเพราะกินมัทฉะเมื่อกี้โอ้โหจะอ้วกเลยอะ ละมวนท้องไปเลยเมื่อกี้ ท้องมันว่างๆอะโล่งๆอะ กินมัทฉะอะไรก็ไม่รู้มัทฉะแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างล่างไม่รู้เมื่อกี้ อืม ผะอืดผะอม ปลาทอดพร้อมทานถูกต้องค่ะแม่กดตะกร้าได้เลย แม่ปลาทอดพร้อมรับประทานนะ จิ้มตะกร้าขออุดหนุนคนละหนึ่งตะกร้าได้ไหมแม่ อุดหนุนหนูคนละตะกร้าได้ไหมคนละออเดอร์นะแม่นะไป คำสั่งซื้อใหม่มาแล้วขอบคุณค่ะอีกหนึ่งคำสั่งซื้อใหม่ น่าจะได้ประมาณห้าหกบ้านแล้วขอบคุณค่ะ อืม นี่ตะกร้าเลยค่ะแม่ สั่งแล้วค่ะขอบคุณคุณพี่ทาสแมวค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณพี่ทาสแมว อืม สามคนกำลังซื้อขอบพระคุณค่ะ ขึ้นฮอตเจ็ดสิบสามแล้ว ยังไม่กลับจันทร์เหรอคะยังค่ะกลับจันทร์วันที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเสร็จงานก็กลับเลย อวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยได้ไหมได้ค่ะขอให้สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะแล้วก็วันเกิดแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มขึ้นมากขึ้นเหมือนกับอายุที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ happy happy แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน เอ่อ ดีมากขึ้นมากขึ้นตามอายุที่มากขึ้นมากขึ้น นะคะอืม สู้ๆนะคะ happy happy บุญรักษาธรรมะคุ้มครองนะคะอืมจบ ปลาอินทรีต่างจากปลาอื่นยังไงปลาอินทรีจะเป็นเนื้อปลาที่อร่อยหอมเนื้อปลาอินทรีจะหอม ก้างน้อยมากเนื้อเยอะเนื้อแน่น อร่อย นะคะเนื้อจะไม่ลุ่ย เนื้อจะไม่ลุ่ยเนื้อแน่นแล้วก็มีปลาอินทรีจะมีความหอมกลมกล่อมรสชาติกลมกล่อมโดยที่แทบไม่ต้องปรุงรสชาติเลย นะคะก้างน้อยมาก ก้างเขาจะเป็นแบบซี่กลาง ชีวิตแพรรี่ไพรวัลย์ ใครว่าสบาย อืม นะคะ เออนี่ก็ทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยเออเลิศ <laughs> นี่ก็ทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยเลิศ เลิศ เลิศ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  อืม ขอจอให้หนูด้วยแม่ ขอจอให้หนูด้วยเจ็ดหมื่นใจแล้ว ขอจอให้ด้วยนะคะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะกดตะกร้าเลย อืมมีคำสั่งซื้อใหม่เข้ามาแล้วขอบคุณค่ะ อร่อย โอ้สองคำสั่งซื้อขอบคุณค่ะ โอ้ยสองคำสั่งซื้อมาแล้วขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณว้าย ใครอ่ะ ว้ายใครเนี่ย ดูก่อน ใครอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพี่สุดหล่อ นี่ มังกรขอบคุณค่ะได้มังกรพ่นไฟ สั่งแล้วขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กสั่งแล้วขอบคุณค่ะพี่นานาซื้อมาแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขออีกสักห้าบ้านได้ไหมคะ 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 แปดร้อยสามสิบสี่ท่านขอห้าบ้านได้ไหมแม่เดี๋ยวหนูก็ เดี๋ยวสักพักหนูก็ไปแล้วนะเอ่อหนึ่งทุ่มเดี๋ยวไปแล้วนะต้องไปคลีนหน้าอาบน้ำเดี๋ยวมีธุระ ไป เนี่ยสี่ชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลยนะแม่แม่สี่ชิ้นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่นะ ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆ size big big ชิ้นใหญ่ๆ size big big เก็บได้นานไหมอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณ สามสี่ วัน ปลาอินทรีเป็นปลาที่เสียยากนะคะ แม่จิ้มตะกร้าเลยทอดให้เสร็จพร้อมทานนะคะเป็นปลาเด็ดเดียวไม่ใช่ปลาเค็มอุ่นทานกับข้าวได้เลย ทานเล่นได้ สั่งแล้วค่ะขอบคุณพี่นุกค่ะพี่นุกหรือพี่นกไม่รู้ พี่จะหิ้วไปต่างประเทศมีคนเอาไปนะ มีปลาดิฉันนะมีขายที่สหรัฐ ที่อเมริกาล่าสุดก็พี่คนนึงเอาไปเกาหลีเอากุ้งแห้งไปด้วยกุ้งแห้งปลานี่เดี๋ยวจะหาว่า เดี๋ยวจะหาว่าพูดโอเวอร์นี่เดี๋ยวให้ดู นะคะเป็นคนที่ไม่ได้พูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะนะ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานนะ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานเลย นี่เขาส่งมาให้ดู น่าจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงอ่ะเพราะว่าเอาซื้อไปหลายอย่างนี่ นี่หลังจากทานข้าวไม่นี่ค่ะได้รับของแล้วนะคะให้แฟนส่งมาให้ที่เกาหลีปลาไม่เสียนะคะลองชิมดูแล้วรสชาติอร่อยเนื้อแน่นกุ้งกรอบแห้งดีมากส่วนกาแฟหอมอร่อยมากไม่ผิดหวังจริงๆที่สั่งมาถึงค่าส่งแพงแต่คุ้มค่าทีแรกแค่อยากอุดหนุนแพรรี่แต่ได้ชิมแล้วได้ของดีอร่อยไว้ครั้งหน้าอุดหนุนอีก เดี๋ยวขอบคุณเขาหน่อยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนะ ขอบคุณมากนะคะ นี่นี่นี่ นี่เอาไปถึงเกาหลีเลย นี่ เอาไปถึงเกาหลี ทานได้หมดทุกอย่าง เกาหลีเกาใจ เออ <laughs> คนขายยังไม่เคยไปไหนเลยแต่สินค้าไปทั่วประเทศงงมาก อืม ทอดให้กับไม่ทอดต่างกันไหมเราไม่ได้ขายที่ไม่ทอดนะพี่เพราะว่าของที่ไม่ทอดมันต้องส่งห้องเย็นส่งอะไรมันยุ่งยากก็เลยขายแบบที่ทอดให้เสร็จเลย แต่ปลาสามารถเอาไปอุ่นได้ร้อนๆเหมือนคุณทอดเองเลยแต่ไม่ต้องอุ่นนานนะ แต่ไม่ต้องอุ่นนานนะจ๊ะแม่นะ รบกวนแม่นิดนึง แม่ก็ต้องฟังแม่ค้าด้วยเวลาแม่ค้าแนะนำเพราะว่าปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟนานนะจ๊ะเออไป ปลาสุกแล้วสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนแบบอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ห้องแถวอยู่อะไรที่แบบไม่ต้องให้กลิ่นให้อะไรมันไปรบกวนนะคะเออ นะ กลิ่นมันจะไปรบกวนยียวน นะไป ทำไมวันนี้สวยจังเดี๋ยวพี่ก๊อฟถามว่าพรุ่งนี้มีงานพรุ่งนี้มีถ่ายรายการของพี่ป๋องค่ะโอ้ย นะ ออกจากวงการเท่ากับก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อนี่ขอเลขบัญชีก่อนเดี๋ยวส่งเลขบัญชีก่อน อยู่เหมือนเดิมเท่ากับก็ถ้ามีคนอยากเชิญเรามาพูดคุยสัมภาษณ์เรายินดีแต่เราไม่ทำงานประจำเฉยๆเรายินดีเป็นแขกค่ะ แขกร่วมรายการพูดคุยให้ความรู้กับผู้คน ตอนนี้เป็นอินฟูกับเป็นแม่ค้านะคะนิยามตัวเอง ตอนนี้คำนิยามของตัวเองคือเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นแม่ค้าค่ะ จบ อ้าว เดี๋ยว อ่าฉันลบอันนี้ไปแล้ว ฉันลบอันนี้ไปแล้วมันก็ไม่มีเลขมันไม่มีบัญชีสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวฉันลบ ฉันเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อันนี้ก็เลยหายไปเลย ทุกคนกดตะกร้าสั่งปลาอินทรีแดดเดียวให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยังไงอะทีนี้เคยส่งให้ใครหรือเปล่าเนี่ย เออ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  ส่งให้ใครบ้างวะ เดี๋ยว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  ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อใหม่นะคะสั่งแล้วรอทานขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยว อืม ต้องส่งหน้าบุ๊กแบงค์ให้เขาเดี๋ยว อืม แป๊บนึงนะคะทุกคนอุดหนุนอุดหนุนปลาหน่อยนะคะเริ่มมืดแล้วแสงเริ่มไม่มีแล้ว แสงโรงแรมมันเป็นแบบนี้แหละ อันไหนวะเดี๋ยว หาไม่เจอแล้วเนี่ย เอ้าตายหาแล้ว ทุกคนขาช่วยกดสั่งปลาหน่อยนะคะ เอออันไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมง พรุ่งนี้รายการถ่ายสิบเอ็ดโมงนะคะ อืม รู้สึกว่าสวยขึ้นทุกวันมันมืดแล้วเนี่ยทุกคนมันไม่มีไฟ ไม่มีแสงมีสีอะไรเลยจะต้องหันหน้าทางนี้ อาหันให้เห็นเตียงก็ได้กันอ่ะไม่เป็นไร เอาเห็นเตียงแล้วกันมันจะได้มีแสงหน่อย แสงมันไม่มีแล้วมันมืด งงไปหมด แสงมันเริ่มมืดแล้วไง อืม ก็เลยบอกไม่เห็นอะไรทุกคนกดตะกร้าหรือยังทุกคนกดตะกร้าสั่งปลาหรือยังเนี่ยเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ อุดหนุนปลาหนูหรือยังโอ้โหคนสั่งซื้อเยอะอยู่นะขึ้นฮอตร้อยร้อยหนึ่งแล้วนะร้อยสี่แล้วนะแม่ แม่สั่งปลาอินทรีกันหรือยัง กดแล้วขอบคุณค่ะกดหรือยังแม่กดเร็ว